ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะนี่นะคะ
ลงบนลงบนสองโค้ง
ก็ตอนนี้นะคะขออนุญาตถ่ายนะคะ
นะคะมาเดินสายอินเทอร์เน็ต
ครับผม
นี่นะคะ เราขออนุญาตถ่ายแล้วนะคะ เอฟ ซี
ใจนะคะจะได้ใช้กันแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้นะคะก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ
จะมีไวไฟใช้แล้วนะคะเจ้าหน้าที่มานะคะ
จุดสายอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ทำการมาติดตั้งสายอินเทอร์เน็ตให้กับ บ้านยูทูบเบอร์นะคะ นี่
ตอนนี้แต่ว่ายังไม่ได้มา
นี่นะคะก็ ตอนนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นการเดินสายไว้นะคะ
แต่ไม่ถึงบ้านลุงจิมนะคะ ถึงแค่เสาต้นนี้แค่นั้นเองนะคะ เพราะว่า ตรงนู้นมันเป็นเสาไม้มันไปไม่ได้นะคะ
นี่นะคะก็เดินตั้งแต่หน้าปากทางเข้ามานะคะ
ไม่มีที่ยืนนะคะ
เดินตั้งแต่หน้าปากทางเข้ามาแล้วนะคะก็
เดินสายปากทางเข้ามาได้แต่ว่า
มาถึงจุดหน้าครัวกลางตรงนี้นะคะก็จะทำการต่อสายถึงแค่นี้นะคะ
ไปต่อตรงนู้นไม่ได้นะคะ
ถ้าเกิดว่า ด้านในนะคะมีบ้านพักนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมาทำการ
ก็
เดินสายต่อเข้าไปอีกนะคะ
มีไฟฟ้าใช้กันแล้วนะคะ
เอฟ ซี นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็ทำงานนะคะ
ด่วน ตอนนี้จะมีเน็ตใช้ที่จำปาดงแล้ว
เป็นได้มีดูดู เออเป็น
นี่นะคะ เจ้าหน้าที่กำลังทำอยู่นะคะตอนนี้นะคะ แต่
เฮ้ยดอกแบบนี้ฝนตกใส่ดอกเลย
สุดแค่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าไปต่อไม่ได้ เพราะว่าเสาไฟมัน
เฮ้ย ฝนตกใส่ดอกเลยนี่เดี๋ยวเลยนี่
ได้แค่นี้นะคะพี่คือ
ห้าตัวนี้ ฝนตกใส่ดอกเลยได้นี่ แข็งแรงอยู่เด้อครับเด้อ เราก็ให้แข็งแรงอยู่เด้อ ดูคนดีกว่า ตู้ตู้ตู้ใหญ่
ตอนนี้มาลุงพลก็จะมีอินเทอร์เน็ตใช้แล้วนะคะ มีไวไฟนี้นะคะเจ้าหน้าที่มาเดินสายแล้วนะคะ
ห้าต้นถึงเสาเครื่อง เครื่อง
ฮะ
อีกห้าต้นมันถึงไหมเสา
น่าจะถึง
ประมาณห้าหกเจ็ดต้น
อันนี้จะติดสายไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ติดกล่องเชื่อมสัญญาณครับ เดี๋ยว
อ๋อ
เออจะมี ผู้รับเหมาอีกทีมหนึ่งมาติดเดินสายเข้าบ้านให้นะครับ
อ๋อค่ะ
วันนี้คงไม่ทันน่าจะ
อันนี้มาเดิน
วันนี้ก็ติด
เป็นพรุ่งนี้
สายไว้เฉยๆใช่ไหมคะ
กล่องวันนี้ติดกล่อง
ครับติดกล่องเชื่อมสัญญาณ
อ๋อติด
ติด
อีกที
กล่องก็ต้องติดต่ออีกทีนึงอ๋อ
กล่องเครื่องสัญญาณนะคะนี่นะคะ เริ่มแล้วนะคะ ติดกล่องเครื่องสัญญาณนะคะ เดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ อีกหน่วยหนึ่งนะคะ จะมาทำการต่อเข้าบ้านให้นะคะ
ติดไหมเป๊ะทางโน้นติดไหม
เนาะ นี่ก็จะเป็นชุดๆนะคะเหมือนการติดตั้งสาย
ไปให้ดูให้หน่อยเร็ว
นี่มาเดินสายรอนะคะ
ไฟเลยนะคะ
เดินสายรอแล้วก็
ก็จะเป็นชุดของแต่ละชุดมานะคะ แต่ละแผนกนะคะ
ติดหน้าไหม
ให้เราติดต่อมาอีกทีหนึ่งนะคะ
นี่นะคะ
จะมีอีกชุดมาติดเข้าบ้านอีกทีหนึ่งนะคะ
อ้าวโอเครู้แล้วรู้แล้ว
ตอนนี้ก็เดินสายไป
พอไหมพอไหม
นี่นะคะอ้าว
แล้วนะคะ
ตอนนี้ก็มีการดึงสายเข้านะคะ
พอยัง พอยัง
โอ้โห ต่อไปนะคะ ที่นาลุงพลก็
สบายแล้วค่ะนะลุงพลก็จะมีไวไฟไม่ต้องวิ่งหาไวไฟแล้วนะคะ
จะคลึกครื้นนะคะเพราะว่ามีสายไฟนะคะ นี่นะคะ มีสายไฟแล้วก็มีสายอินเทอร์เน็ตเข้ามานะคะเนาะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็จะสะดวกสบายขึ้นในการโหลดคลิปนะคะ
ต่อเลยเอาโต๊ะมา พอหนุ่มไว้
ก็เป็นการอำนวยความสะดวกนะคะ
พวกนั้นมันทำมาแล้วรอผมไปล้างหัวใส่คนอยู่ข้างบน
เป็นการอำนวยความสะดวกในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ นี่นะคะ โทร โทรคมนาคมแห่งชาตินะคะ โทรคมแห่งชาตินะคะ โทรคมนาคมแห่งชาตินะคะ
ใส่ร้อนไหน
ไป ขอรถ
เออ
อุ๊ย
ลืมไปเข้าก่อน
นะคะ
มี ไวไฟ แล้ว
บ้า เราก็ลืมลูกไว้ต้นข้างทางเนาะ สมองเยอะ
มันมีลูกฝั่งนั้นนะ
อืม ถึงแค่ แค่บ้านลุงจิมเหรอคะ หรือว่ายังไง หรือถึงแค่ตรงจุดนี้คะ
อ๋อเดี๋ยวถ้าเขาขยายเพิ่ม ถ้ามีคนมาขอข้างในเข้าไปอีกก็เดี๋ยวจะต่อจากนี้ไปอีก
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ่ะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดศูนย์รวมนะคะ ที่จะขยายสัญญาณต่อไปนะคะ นี่นะคะ ถ้าท่านใดนะคะ มีการติดตั้งนะคะ ติดตั้งกล่องเน็ตสัญญาณนะคะ ไวไฟ นะคะ ก็จะต่อจากเสาต้นนี้นะคะ
ตอนนี้ก็จะมีไวไฟแล้วนะคะ
ก็จะต่อจากเสาต้นนี้ไปเข้าไปในหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะคะ
ดีใจด้วยเด้อพี่น้อง นี่นะคะ เจ้าหน้าที่ก็มาเดินสายให้แล้วนะคะ
โจ้ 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 เดี๋ยวสมอน บอกโจ้อย่าไปนั่งใกล้หลัง ให้ออกมา โจ้ บอกดิ อย่าไปอยู่ใกล้
นี่นะคะตอนนี้ก็
อย่าไปอยู่ใกล้ เขาให้ถ่ายได้เฉยๆ โจ้ออกมาหน่อย
อืมมันไม่
ฮะ นี่นะคะ เราก็เรียกโจ้นะคะ เพื่อไม่ให้ไป ถ่ายใกล้ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขากำลังทำงานนะคะเนาะ
เจ้าหน้าที่กำลังทำงานเนาะ
นี่นะคะ เราก็ดูห่างๆนะคะ ดูห่างๆ เพราะว่าเราอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะมีผลในการทำงานของเจ้าหน้าที่เขานะคะ นี่ คือบางครั้งเราอาจจะเขาอาจจะไม่สะดวกนะคะในการทำงาน เพราะฉะนั้นเราก็ยืนดูด้านหลังหรืออะไรก็ได้ ขอให้เรารู้ว่ามีเจ้าหน้าที่เขามาต่อสายอินเทอร์เน็ตให้กับพวกเราแล้วนะคะ เนาะเราก็ต้องให้เกียรติเจ้าหน้าที่เขาด้วยนะคะ นี่ อ่ะนี่นะคะก็ต่อไปจะเป็นการเดินสายเข้าไปด้านในเลยนะคะ นี่ นี่นะคะก็ ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องยูทูบเบอร์นะคะที่อยู่ในบ้าน นี้นะคะที่นาลุงพลนะคะ อ่ะนี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะอย่าลืม ที พี Coffee ที พี Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะขอบพระคุณมากค่ะอย่าลืมชมคลิปให้ด้วยนะคะชมโฆษณาให้ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ